สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ครับผมได้รถเข้ามาใหม่1คันครับ คันนี้เป็นกระบะแคป Toyota Hilux Vigo โฉมตัวสมาร์ทครับ เครื่อง 2005 รุ่นตัว E ตัวนี้กระจกไฟฟ้า เป็นกระบะแคปเปิดได้ เห็นสีสันสวยแบบนี้นะครับ เลขไมล์54,000 โลนะครับ สภาพสวยเดิมบาง รถไม่เคยชนนะครับน็อตยึดฝากระโปรงน็อตยึดท้ายน็อตยึดแผงประตูนะครับ ไม่มีขยับเลยนะครับ คันนี้ครับรุ่นตัว E นะครับ Vigo นะครับดูสีสันรอบคันกันก่อนนะครับ สีสันเต็มร้อยไม่ต้องไปเก็บรายละเอียดใด ๆนะครับ นะครับ รอบคันสีสันสวยเป็นกระบะแคปคันนี้ปี 2010 นะครับ รถปี 2010 เครื่อง 2.5 ดีเซลนะครับ อ่ะ ไฟหน้าสวยครับ นี่คือไมล์50,000 โล เดี๋ยวมารับชมภายในกันว่าเป็นสภาพอย่างไรนะครับ รอบนอกครับ สีสันรถสวยครับ กระจังหน้าเดิม ไฟตาเดิม ไฟตัดหมอกเดิมนะครับ กระจังหน้าเป็นประมาณนี้ครับ รุ่นนี้มีจมูกครับ เป็นตัวดีเซลนะครับ กระจกไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ นะครับ สวยงามนะครับ สีสันสวยถัดไปผมจะให้มาดูที่ว่าตรงตัวล้อแม็กเนี่ยนะครับ ลูกค้าแต่งมาโอ้โหแบบนี้วัยรุ่นชอบนะครับ คือไม่ได้ออกเป็นแบบล้อที่ว่าเป็นสีที่เป็นแบบ แต่งแบบ วัยรุ่นเกินไปนะครับ ยังคงมีแบ่งแบบเป็นสไตล์อยู่นะครับแม็กเนี่ยสภาพสวยเลยนะครับแม็กสภาพสวยไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ ตัวนี้เนี่ยครับจับคู่กับยาง ตัวนี้จะเป็นยางขับถนนเรียบเป็น high terrain ก็เน้นสำหรับ ถนนปกติเลยนะครับ ไม่ได้ลุยออฟโรดไม่ได้ขับไป เป็นทางที่ว่าขรุขระเน้นขับนิ่มและรีดน้ำได้ดี ยางที่ทำเป็นเส้นลายๆนะครับ ไม่ใช่ว่าแต่งแบบ ตามใจวัยรุ่นนะครับ ยางตัวนี้จะออกแบบมาให้ เหมาะสมกับพื้นถนน ต้องการให้รีดน้ำดีเวลาขับโดนน้ำนะครับ เป็นแอ่งเนี่ย รถเราจะคุมไม่อยู่ แต่เขาจะออกแบบยางมาไว้สำหรับการรีดน้ำต้องการนุ่ม ต้องการขับที่ มีการบรรทุกหนัก เขาจะออกแบบมาที่ลายแต่งอย่างนี้ไม่ใช่เฉพาะวัยรุ่นนะครับ เขาแต่งมาเน้นสำหรับการที่ว่าขับถนนแล้วมันสบายนะครับ นะครับ นี่คือของตัวยางครับ ตัวนี้ยางแม็กสวยงามนะครับ ยางตัวนี้ปี 2018 นะครับ นี่ดูสภาพดอกยางครับ นะครับผม ยังใช้งานได้อีกประมาณ 1 ปีกว่านะครับ ก็แนะนำว่าให้เปลี่ยนเลยนะครับ สีสันรถนะครับ ไม่ต้องไปเก็บงานใดๆ ไม่มีริ้วรอยการใช้งานนะครับ รอยที่ว่าเป็นแผลหนักๆไม่มีเลยนะครับ เดี๋ยวมารับชมภายเดี๋ยวมาดู ในเรื่องของช่วงล่างกันก่อนนะครับ ช่วงล่างนะครับนี่เห็นบาร์โค้ดสติ๊กเกอร์ตรงนั้นไหมครับยังอยู่ครบเลย นะครับ สภาพสวยมาก นะครับ ดูเค้าโครงครับยางอะไหล่นะครับถอดไปล้างเด้อยางอะไหล่ถอดไปล้างนะครับชี้แจงด้วยแล้วดูพื้นครับพื้นสีของตัวรถสภาพสวยมากๆนะครับ นี่นะครับ โดยรวมครับไม่มีผุไม่มีขึ้นสนิมไม่มีคราบเยิ้มใดๆสติ๊กเกอร์ติดตรงตัวเพลาขับตรงกลางเนี่ยโอ้โหยังอยู่ครบเลยนะครับ ตรงตัวแหนบนะครับตามขอบต่างๆโอ้โหขึ้นสนิมไม่มีเลยอ่ะนะครับ ชัดซีสวยแล้วเดี๋ยวผมจะให้ดูหมายเลขชัดซีด้วยนะครับ นี่ชัดซีสภาพสวยเลยนะครับ นี่ครับ มาเดิมๆครับแบบนี้เลยครับ นี่ครับ ดูดีครับ ถัดไปครับเดี๋ยวมาดูชาย แม็กไลเนอร์ครับด้านท้ายกันก่อนที่จะมารับชมภายในนะครับ ไปทีละระดับครับ แม็กไลเนอร์ครับเป็นของ Toyota ของเดิมเลยนะครับไม่มีการเจาะข้างไม่มีการบรรทุกหนักริ้วรอยการใช้งานครับก็มีการใช้งานอยู่แต่บอกเลยว่าสภาพเนี่ยเกิน 90% นะครับแม็กไลเนอร์สภาพสวยครับ มาดูชายตะเข็บครับ ชายตะเข็บครับตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเห็นชัดเจนนะครับไล่มาครับตัว AL เห็นชัดเจนนะครับตัว L เห็นชัดเจนน็อตยึดฝาท้ายไม่มีขยับ น็อตยึดฝาท้ายไม่มีขยับ นะครับ ไล่มาครับตามขอบครับ ไล่มาตามขอบไล่มาตามขอบไล่มาตามขอบ ตัว R ครับฝั่งทางขวา L จะเป็นซ้าย R จะอยู่ฝั่งขวาของตัวรถนะครับหัวน็อตครับยึดฝาท้ายไม่มีขยับครับ ไล่มาครับตัว AR เห็นชัดเจนเม็ด R เห็นชัดเจนนะครับพวกนี้อยู่ครบเลยนะครับทีนี้ครับ ที่สำคัญคือแม็กไลเนอร์เดิมและ ไม่มีการเสริมคอกถ้าเสริมคอกก็จะไปแก่หญ้าแก่ อะไรอะที่เขาเข้าสวนกันไปหมดเลยแต่นี่คือเป็นรถที่ว่าขับไม่ได้เข้าสวนแต่ คือขับตามหมู่บ้านนะครับแล้วรถรู้สึกว่าจะเป็นรถจอดด้วยนะครับสนิมเนี่ยไม่กินเลยนะครับด้านล่างเนี่ยโอ้โหเกิน 90% ครับ นะครับ ดูแลดีครับ ด้านท้ายกันชนนะครับเอาออกนะครับได้มาก็เป็นแบบนี้เลยนะครับลองดูครับ กับราคาว่าจะถูกใจกันหรือเปล่า Hilux ตัว E มารับชมภายในกันดีกว่าก่อนจะรับชมครับนี่บันไดข้างจริงๆมีให้เฉพาะตัวสูงตัวต่ำลูกค้าเสริมเข้ามาถือว่าดีครับ ข้อดีคืออย่างไรเวลา เราขี่ไปทางต่างระดับเจอหินมาเคาะปุ๊บเนี่ยแทนที่จะโดนสีตัวรถเนี่ยถ้าเป็นตัวต่ำไม่มีนะบันไดข้างนะครับแทนที่จะโดนสีตัวรถดันไปโดนบันไดข้างก่อนนี่คือป้องกันความปลอดภัยไว้หรือเวลาขึ้นไปท่านสามารถเหยียบและดูหลังคาได้โอ้โหเป็นไง ดูหลังคามีริ้วรอยอะไรหรือเปล่า ยืนเหยียบตรงนี้ได้นะครับ ไม่อยากเหยียบตรงพื้นพื้นมันเปื้อน ขี่รถมาแล้วอยากเหยียบข้างๆเอาก็ทำได้เหมือนกันและแข็งแรงด้วยเป็นของโตโยต้าของเดิมเลย เดี๋ยวมาเปิดดูภายในกันครับ แผงประตูสภาพสวยงามเลยนะครับ แผงประตูสภาพสวยนะครับ กระจกไฟฟ้าออโต้คนขับเซ็นทรัลล็อกมีให้แล้วควบคุมประตูทุกบานเลยนะครับ กระจกเนี่ย พับเก็บเป็นแบบไฟฟ้ามีให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ควบคุมเป็นแบบไฟฟ้า หรือต้องการปรับทัศนวิสัยในการมองก็เป็นแบบไฟฟ้า ควบคุมอยู่ตรงนี้เลย ปรับได้ทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ ตรงนี้จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับ มีเข้ามาให้แล้วนะครับ ไฟตัดหมอกนะครับ ตัวนี้จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับ เวลากุญแจอยู่ด้านในก็รถจะไม่ล็อกเองก็มีเข้ามาให้แล้วนะครับ กุญแจท่านจะได้เป็นแบบรีโมทแบบนี้เลยนะครับ นี่กุญแจรีโมท แบบนี้นะครับ ทีนี้ครับ คอนโซลหน้าไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าว แต่อาจจะมีในเรื่องของ <laughs> เดี๋ยวเปิดค้างเลยก็ได้ ไม่เป็นไร อันนี้คือเลขไมล์54,000 โล ไมล์แท้ลูกตามขอบเลยครับ สวยงามมากนะครับ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนตำหนิที่จะชี้ให้ดูนะครับ ข้อเดียวเลยที่ผมจะชี้ให้ดู คือตรงนี้สีลอก เกิดจากอะไรครับ ลูกค้าติดพระนะครับ ติดพระเป็นตรงนี้นะครับ นี่บางนี้เลย นะครับ ติดนะครับกรอบพระเอามาวางใส่แล้วก็สายสิญจน์อะไรพวกนี้ผมมาออกแล้ว ก่อนได้มาเนี่ยผมถ่ายคลิปด้วยนะครับ มีสายสิญจน์ห้อยตรงนี้เต็มเลยนะครับ สีแดง สีฟ้าสีเหลืองประมาณนี้ที่จำได้ แล้วก็ สายผูกเชือกอะไรแข็งๆมาตรงนี้ ก็เอาออกให้เรียบร้อยสายสิญจน์ถ้าใครติดตาม Facebook เนี่ยจะเห็นก่อนตอนรถเข้ามาเลย ยังไม่ได้เก็บรายละเอียด ผมก็เอากรรไกรตัดออกเรียบร้อย ก็จะดูสวยงามโล่งสะอาดเลยนะครับดูดฝุ่นทำความสะอาดเรียบร้อยต้นคอนโซลไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ เทปวิทยุของเดิมของโตโยต้าเลย แล้วก็ด้านล่างตัวนี้ปรับโซนแอร์ปรับอุณหภูมิ เกียร์สภาพสวยมากหัวเกียร์โอ้โหนี่แน่นกริบเลยครับแล้วเหยียบคานนะ เข้าเกียร์หนึ่งดูครับ ไม่มีหลุดหลวมเลยนะครับ โอ้โห นะครับ สภาพสวยดูดีครับ รถดูดีมากเลยภายในใส่ของได้นะครับ นะครับ อันนี้ผมเอาเคสออก นะครับ มันใส่กับขาตั้งกล้องไม่ได้ อ่ะเลขไมล์54,000 โลตำหนิคอนโซลหน้าเท่านี้ เดี๋ยวมาดูความสวยงามของตัวเบาะแล้วก็ประตูแคบหลังกัน เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่ห้องเครื่องต่อนะครับ คันนี้เดี๋ยวตัดต่อลงราคาให้นะครับ ลืมเปิดราคาเลย คันนี้ราคาอยู่ที่239,000 บาท ราคาอยู่ที่ 239,000 บาท ได้เป็นกระบะแคบครับ ถูกมากๆวันนี้เอาใจคุณผู้ชมครับแฟนคลับท่านใดซื้อเงินสดสอบถามกันมาได้เลยคันนี้นะครับจัดไฟแนนซ์สามารถจัดได้ไหมจัดได้ครับแต่คันนี้เนี่ยต้องใช้เงินดาวเยอะมากๆเลยเพราะว่าไฟแนนซ์เนี่ย เขารับจัดแค่100,000ต้นๆเองก็เลยว่าถ้าใครมีงบกำลังที่จะซื้อที่เป็นเงินสดก็คันนี้บอกเลยว่าไม่ผิดหวังส่วนในเรื่องของจัดไฟแนนซ์นะครับใช้เงินดาวอยู่ประมาณ 50% ของราคาขายเลยนะครับใช้เงินดาวครึ่งหนึ่งเลยครับ นะครับหัวน็อตครับยึด เขาเรียกอะไรอ่ะยึด กระบะประตูกระบะแคปนะครับ เรียกไม่ถูก เห็นไหม พรุ่งนี้ชายตะเข็บเห็นชัดเจนเม็ดอาร์คนะครับไล่มานะครับดูตามขอบครับดูตามขอบแล้วจะให้กล้อง slow ไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็เรียกอะไรสติ๊กเกอร์ประตู เขาเขียนว่าระวังพับหนีบอย่าเอามือไปแตะตรงนี้ก็คำเตือนอยู่ครบ ชายตะเข็บเม็ดอาร์ค อยู่ครบเลยนะครับ จริงๆก็ถ้าน็อตไม่ขยับก็ไม่ต้องเปิดดูก็ได้นะครับมันจะเห็นหมดเลยนะครับ ตอนซื้อรถผมจะดูที่หัวน็อตก่อนนะครับถ้าน็อตไม่ขยับตรงนี้แทบไม่เปิดดูเลยนะครับ แต่ก็เปิดยากนะครับแต่ยางถือว่ายังนุ่มนะครับดูครับจับยางแล้วนุ่มนะครับเม็ดอาร์คครับนี่ก็ ถามว่าเม็ดอาร์คนะครับเกิดจากอะไรนะครับเม็ดอาร์คนะครับทำไมถึงเรียกว่าเม็ดอาร์คหลายๆท่านอาจจะสงสัยอยู่ก็ขออธิบายสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามารับชมหรืออยากที่ซื้อรถมือสองมาดูคลิปนี้ครับ เห็นเหล็ก2แผ่นนะครับคุณผู้ชมครับ ลูกค้าเห็นเหล็ก2แผ่นเห็นเหล็กด้านในกับเหล็กด้านนอกมันประกบเข้าหากันตอนที่เขาประกบเนี่ย ทำยังไงถึงให้มันแน่นครับเขาใช้หุ่นยนต์นะครับบีบเหล็ก2แผ่นเข้าไปแล้วใช้หุ่นยนต์เนี่ยที่มันเป็นตาประทับวงกลมตรงนี้เนี่ยบีบเข้าไปทีละจุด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 จนเกิดเม็ดอาร์คอันนี้เขาเรียกว่าเม็ดอาร์คถ้าเม็ดอาร์คหายคือรถเกิดการโดนชนนะครับท่านสามารถเปิดประตูได้เลยนะครับเปิดดูได้เลยนะครับ นี่นะครับฝั่งทางนี้แล้วก็ฝั่งทางนั้นมีเหมือนกันรถทุกคันนะครับที่ท่าน เข้ามารับชมในร้านผมนะครับผมอนุญาตให้เปิดทุกคันเลยไม่มีข้อห้ามต้องการดูจุดตรงไหนของตัวรถได้หมดเลยต้องการลองขับหักพวงมาลัยซ้ายขวาสุดลองขับทางไกลลองขับตกหลุมดูได้หมดเลยทุกครั้งครับเวลาซื้อรถครับท่านต้องลองนะครับถ้าเกิดไม่ให้ลอง <laughs> ก็ ตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณในการรับชมของท่านนะครับว่า มีความคิดอย่างไรนะครับเวลาซื้อเราจะซื้อของเนี่ยเราก็ต้องลองก่อนว่าตรงไหนเนี่ยพอใจกับสิ่งที่เรา อยากจะได้หรือเปล่านะครับ ดูครับ นะครับถ้ายิ่งเป็นขับเคลื่อน4ล้อผมพาไปลองโฟเลย <laughs> นะฮะเข้าพวงมาลัยหักซ้ายขวาสุดเพราะว่าต้องดูเพลาขับนะครับอย่างคันนี้ขับเคลื่อน2ล้อท่านลองขับได้นะครับหรือถ้ามั่นใจกันแล้วเพราะว่าส่วนมากเนี่ยลูกค้าผมต่างจังหวัดทุกคนเลยนะครับส่วนมากก็ดูทางคลิปแล้วก็โอเคกับการรีวิวก็จะขับไปส่งให้ประมาณนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ โหตรงนี้เปื้อนฝุ่นหน่อยยังไม่ล้างเลย นะครับรีบเอามาก่อนครับ ลืมดู ตามซอกเอาให้ดูอย่างนี้เลยครับเดิมๆครับพ่อแม่พี่น้องครับ เอา เบาะใหม่สวยครับเดิมๆเป็นเบาะ Toyota Hilux Vigo นะครับแต่อันเดิมเนี่ยมันสภาพไม่ค่อยสวยแล้วก็เลยเอาออกนะครับถามว่ามันดีมันขาดไหมมันดีแล้วมันก็ไม่ขาดแต่ว่า ด้วยความว่ามันหมดอายุนะครับตัวฟองน้ำมันหมดอายุก็เลยจัดการเปลี่ยนให้ดีกว่านะครับจริงๆก็อยากได้ของเดิมเลยครับทุกคนชอบของเดิมแต่ว่าถ้ามันเดิมจนเก่าไปก็ไม่ดีเอาของเดิมเนี่ยครับแต่ว่าเป็นของใหม่นี่คือของเดิมของมันนะครับใส่พอดีกับตัวแคปแต่เป็นของใหม่นะครับก็เราก็อยากจะให้คุณผู้ชมใช้ของที่ มีความที่ว่าโอ้โห ซื้อไปแล้วไม่ต้องทำอะไรนะครับแล้วก็พอใจนะครับในการบริการจากเต็นท์เรานะครับ หมด67นะครับโอ้68ต่อแล้ว นะครับ ภาษีจะเป็น68นะครับ ใบพรบมาแล้วแต่ใบภาษีฝากขนส่งทำนะครับ อ่ะก็ประมาณนี้ครับรถพร้อมโอนเลยเอกสารครบนะครับท่านใดสนใจเนี่ย สอบถามโทรเข้ามาเบอร์โทรดีขึ้นไว้หน้าจอด้านบนได้เลยเดี๋ยวตัดต่อไว้ให้นะครับเดี๋ยวมาดูภายในห้องเครื่องกันเลยนะครับ น่าจะไม่มีอะไรมากนะครับ add ไลน์ขอหน้าเล่มดูหน้าเล่มได้นะครับตอนนี้ไม่สามารถถ่ายได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยจะติดลิขสิทธิ์นะครับส่วนบุคคลการที่จะเอาเล่มมาถ่ายตรงสื่อไม่ได้นะครับเจ้าของอาจเดิมอาจจะไม่อนุญาตนะครับก็แนะนำว่า ถ่าย ให้ดูกันในทางส่วนตัวดีกว่าผมสามารถเปิดให้ดูได้ทุกคันครับสามารถเปิดหน้าเล่มให้ดูได้อยากดูหน้าไหนเปิดได้ดูได้หมดเลยอยากดูตรงจุดไหนของตัวรถเปิดดูได้หมดเลยไม่มีข้อห้ามใดๆในการซื้อขายท่านต้องลองให้ทุกอย่างพอลองเสร็จปุ๊บค่อยซื้อขายกันเกิดความพอใจค่อยซื้อขายกันนะครับไม่เข้าใจตรงไหนถามผมได้เลยยินดีให้บริการนะครับผม มาดูความสวยงามกันโอ้โหเห็นชัดเจนเลยอยากให้ดูตรงนี้ก่อนตัวอักษรโตโยต้าเห็นชัดเจนเม็ดอาร์คเห็นชัดเจน ไล่มาสติกเกอร์เครื่องปรับอากาศเห็นชัดเจนตัวสติกเกอร์ตาไก่เห็นชัดเจนไล่มาตามขอบสภาพสวยมาดูในส่วนของทำไมเอียงไม่ได้ ทำไมตรงนี้นี่ครับที่ผมอยากถ่ายให้ดูเลยน็อตยึดฝากระโปรง นี่คือน็อตยึดฝากระโปรงครับและตอนนี้มาดูชายล่างครับน็อตยึดฐานของฝากระโปรง น่าจะเป็นเจ้าแรกที่ขอนแก่นที่ถ่ายให้ดูตรงนี้นะครับปกติเขาจะถ่ายน็อตฝากระโปรงผมถ่ายให้ดูฐานด้วย นี่ไม่มีขยับแล้วตัวอักษรตัว L เห็นชัดเจนเลย นี่ครับ ตรงนี้เสร็จมาดูตามขอบครับน็อตยึดฝากระโปรงไม่ขยับมาดูตามขอบแก้มเนี่ยไม่ขยับเลยสติกเกอร์มก.อยู่ข้างๆเพจตัวนี้ปี 2010 เครื่อง 2.5 ดูตรงนี้ครับจะบอกเลข 10 ก็คือคศ 2010 ตัวนี้ก็จะบอกเป็นเครื่องว่าเครื่องเท่าไหร่ตัวนี้นำหน้า 2494 นะครับเลข 2494 เห็นนะครับ ก็คือเครื่อง 2.5 เห็น CC นะครับตรงเหลี่ยมของเขตบนขวานะครับคำว่า CC สีดำเนี่ยนะครับนำหน้าเขาก็คือ 2494 ก็คือเครื่อง 2.5 ถ้าเรียกเป็นทศนิยมตัดเต็มๆนะครับอ่ะไล่มาครับ น็อตยึดแก้มไม่ขยับไล่มาชายหน้าน็อตยึด ไฟตาไม่ขยับตัวโตโยต้าเห็นชัดเจนแล้วรถไม่ต่อตากแดดด้วยนะ รถปี 2010 ตอนนี้ปี 2024 รถ 14 ปี ไฟหน้าถ้าเกิดจอดตากแดดแน่ๆครับ ตรงนี้มันจะแตกเกิบหมดเลยนะครับกรอบมากนะครับแต่นี่ไม่กรอบเลยนี่สภาพยังสวยนะครับ ตัว L เห็นชัดเจนน็อตยึดอะไรพวกนี้อยู่ครบแล้วแบตเตอรี่นะครับตัวนี้แบตเตอรี่65นะครับแต่ตัวนี้เนี่ยเป็นแบตมาตรฐานนะครับเป็นแบตที่ขนาดใหญ่ถ้าเกิดแบตที่เล็กเกินไปเวลาสตาร์ทเครื่องจะสตาร์ทยากเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องให้ดูท่านรอจับจังหวะนะครับ อ่ะตามคานหน้าครับให้ดูคานหน้ากันก่อน หมายเลขคานหน้าเดิม นะครับนี่สติ๊กเกอร์ตาไก่ตัว R ฝั่งทางขวา โอ้โหแก้มไล่มาสวยหมดเลย น็อตไม่ขยับเลย โอ้โห ทีนี้ครับมาดูภายในในเรื่องของห้องเครื่องการมานี้มาดูขอบกันแล้วเรื่องความเดิมของขอบตะเข็บชายฝากระโปรงตามคานหน้าซ้ายขวามาดูกันแล้วเดี๋ยวมาจอดที่ห้องเครื่องกันครับว่ามีอะไรให้มาบ้างนะครับสภาพเป็นอย่างไรนะครับ เครื่องไม่มีซึมไม่มีเยิ้มครับ เห็นระหว่างบริเวณด้านในนะครับจะก้มถ่ายให้ดูนะครับเพราะว่าถ้าเกิดยกสูงเนี่ยท่านไม่เห็นแน่นอน <laughs> นะฮะต้องให้ท่านดูตรงขอบครับ นี่ครับดูครับดูความสดครับอยากจะถ่ายให้ดูลึกๆเลยครับ นะครับ นี่ครับตรงระหว่างปั๊มน้ำไม่มีซึมไม่มีเยิ้มไม่มีคราบใช้งานใดๆเลยโอ้โห ไม่มีรั่วซึมออกมาครับง่ายๆครับ อันนี้เป็นสติ๊กเกอร์บาร์โค้ดตอนออกใหม่ป้ายแดงนะครับถ้าเกิดเรายิงรหัสเข้าไปก็จะเห็นเลยนะครับแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับสามารถยิงรหัสเข้าไปได้เช็คว่าเป็นเครื่องอะไรตัวนี้ 2KD มีบอกหมดเลยนะครับ สวยงามครับรถสวยงามจริงๆนะครับ อ่ะ ก็ ประมาณนี้ไม่น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะสตาร์ทแล้วก็ให้ท่านฟังเสียงเครื่องกันนะครับ หรือว่าน้ำ ใหม่กิ๊บ วนอีกรอบครับ เราจะมาฟังเสียงเครื่องกันแล้วนะครับ โอเคมาฟังเสียงเครื่องกันครับเห็นเรื่องความเดิมกันแล้วทั้งภายในภายนอกตัวรถช่วงล่างตัวรถ ห้องเครื่อง ตอนนี้ครับมาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องว่าเลขไมล์ 54,000 โลเนี่ยสภาพเสียงเครื่องเป็นอย่างไรก่อนที่จะนี้ครับ ให้ดูระบบไฟฟ้าครับออโต้ครับ เปิดไฟให้หมดเลยเปิดไฟตัดหมอกด้วย สตาร์ทนะครับ สตาร์ทติดแล้วไม่ต้องรออะไรมาฟังเสียงเครื่องครับ ไม่มีควันไม่มีไอครับ เกณฑ์ความดันไม่มีอะไรออกมาเลยครับนี่คือ เครื่องดีปกติเลย คอมแอร์ครับ โอเค เป็นประมาณ โดนกระจก มีคิ้วให้ด้วยนะครับติดให้แล้วนะครับลูกค้ากล้องเข้าไปไม่ได้ ดับเครื่องกันก่อน นะครับ ก็ประมาณนี้เครื่องเสียงให้ดูกันก่อนนิดนึง หางานให้เลื่อนเอง มันจะได้เสียงที่ตอนที่อันนี้นะครับ โอเคครับเครื่องเสียงใช้งานได้ปกติแอร์ทุกอย่างปกติไฟขึ้นทุกอย่างปกติ 54,000 โลนี้เป็นอย่างไรครับกับราคา 239,000 บาท นะครับ ท่านใดซื้อเงินสดจากไฟแนนซ์ได้ทั้งสองนะครับสนใจโทรถามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้ ทุกจังหวัดสามารถจัดไฟแนนซ์ได้ รถคันนี้ปี 2010 ก็ถ้ารถปี 2010 ลงมาแนะนำว่า ในเขตที่เป็นกรุงเทพหรือปริมณฑลไม่สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เพราะว่าการที่จัดไฟแนนซ์ของผมเนี่ยจะเป็นธนาคารท้องถิ่นแล้วนะครับเพราะว่ารถมันปีลึกนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นรถปี 2015 ขึ้นไป ทุกจังหวัดจัดได้หมดเลยเขตกรุงเทพก็สามารถจัดได้นะครับแต่ขอให้รถเป็นรถ 2015 ขึ้นแต่ถ้าเกิด2ต่ำกว่า 2015 ลงมาเนี่ย จะเป็นรถที่ ต้องจัดกับเป็นไฟแนนซ์ท้องถิ่นนะครับ แล้วก็ดอกเบี้ยนะครับถามว่าสูสีกันไหมนะครับดอกเบี้ยก็ห่างกันแต่ มันจะมีลดต้นลดดอกให้นะครับก็คือดอกเบี้ยเนี่ย ไม่ได้คิดเป็นตลอดสัญญาจะคิดเป็นรายเดือนนะครับก็ยังไงใครจัดไฟแนนซ์โทรสอบถามผมมาได้นะครับเดี๋ยวอธิบายให้อีกทีนึงท่านจะได้เข้าใจแป๊บเดียวนะครับขอเวลาประมาณ 2-3 นาทีในการโทรคุยกันอธิบายเรื่องไฟแนนซ์แป๊บเดียวครับนะครับเวลาเซ็นเอกสารอะไรมันง่ายมากนะครับโอเคเป็นประมาณนี้ครับสำหรับ Toyota Hilux Vigo 2.5 รุ่นตัว E ปี 2010 กระบะแคปเลขไมล์ 54,000 โลใครหาใช้งานตัวนี้อยู่แล้วรถไม่ผิดกฎหมายนะครับล้อตรงนี้เนี่ยไม่ยื่นออกนะลูกค้าเสริมคิ้วเข้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเสริมคิ้วทำให้ถูกกฎหมายนะครับทำให้รถสามารถโอนได้ปกติคันนี้เล่มเอกสารครบสนใจสอบถามมาได้นะครับรถเจ้าของคนเดียวใช้งานนะครับเจ้าของ2มือก็คือเขายังมี2มืออยู่ไม่ใช่มือเดียวนะครับ เจ้าของเป็น2มือแต่ชื่อการครอบครองแค่คนเดียวไม่มีคนอื่นเข้ามาแทรกนี่คือรถ คนเดียวใช้งานแต่เป็น2มือเขาไม่แขนด้วนนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับสนใจโทรถามมาได้เลยสำหรับวันนี้ ต้องจากลากันเพียงประมาณเท่านี้นะครับไม่มีคำอะไรที่จะพูดเพิ่มเติมแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ3รอบแล้วนะครับผมสวัสดีครับ นี่ดูรอบคันทีนึงครับ คันนี้ไม่อยากจะโชว์อะไรเลยนะครับรถสวยของมันเองนะครับ โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมสวัสดีครับ